สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ShortScene อี พี ที่ ยี่สิบห้า นะคะ Green Hydrogen ค่ะ พลังงานหมุนเวียนที่ต้องจับตามองนะคะ ตัวใหม่เลย Green Hydrogen เป็นเชื้อเพลิงทางเลือกที่เป็นพลังงานสะอาดนะคะ ที่เป็นหนึ่งเทคโนโลยีที่จับตามองในฐานะหนึ่งในตัวเลือกที่ดีสำหรับอนาคตค่ะ เป็นพลังงานนะคะที่มีความสะอาดที่สุดเลยและช่วยโลกกลับไปสู่การปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ได้ในอีกไม่กี่ทศวรรษข้างหน้านะคะ Green Hydrogen เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะ ที่ช่วยแก้ปัญหาความพยายามในการกำจัดคาร์บอนนะคะ ในภาคพลังงานและอุตสาหกรรมค่ะ โดยสิ่งที่ทำให้ไฮโดรเจนสะอาดขึ้นนั้นขึ้นอยู่กับวิธีการผลิตค่ะ ข้อแรกเลยนะคะไฮโดรเจนส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้อยู่ในตัวปัจจุบันเนี่ยจะเป็นไฮโดรเจนสีเทาหรือ gray นะคะ ซึ่งผลิตขึ้นจากเชื้อเพลิงฟอสซิลค่ะทำให้ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการผลิตที่มากนะคะ ส่วน Green Hydrogen นะคะ เป็นไฮโดรเจนที่ปราศจากคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ เพราะถูกสร้างขึ้นด้วยพลังงานไฟฟ้าเพื่อแยกโมเลกุลไฮโดรเจนออกจากโมเลกุลน้ำนะคะทำให้ผลพลอยได้หลังจากการผลิตที่เกิดขึ้นกับการเผาไหม้ไฮโดรเจนไม่ใช้คาร์บอนไดออกไซด์แต่เป็นน้ำแทนค่ะ ดังนั้นนะคะ key สำคัญของพลังงานสะอาดจากไฮโดรเจนสีเขียวก็คือไฟฟ้าค่ะที่ใช้การผลิตนะคะ ที่จะต้องมีราคาถูกและมาจากพลังงานคาร์บอนต่ำอาทิเช่นพลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งพลังงานหมุนเวียนไม่มีวันหมดสิ้นค่ะ เปรียบเทียบไฮโดรเจนสีเขียวกับพลังงานสะอาดรูปแบบอื่นค่ะ ในทศวรรษที่ผ่านมาต้นทุนการผลิตพลังงานลดลงอย่างมากเลยนะคะ ทั้งการผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ และพลังงานลมเฉพาะอย่างยิ่งแบตเตอรี่เพื่อกักเก็บพลังงานค่ะทำให้การลงทุนพัฒนาโครงการพลังงานสะอาดเนี่ยเติบโตเป็นอย่างมากเลย แต่พลังงานเหล่านี้ยังมีข้อจำกัดนะคะ นั่นก็คือพลังงานที่ไม่เหมาะกับการขนส่งระยะไกล เช่นรถบรรทุกเรือสินค้าและเครื่องบิน ยกตัวอย่างเช่นปัจจุบันเครื่องบินใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นแหล่งพลังงานให้การขับเคลื่อนนะคะ เชื้อเพลิงเหล่านี้ถูกการเผาไหม้ในขณะเดินทางทำให้น้ำหนักของตัวเครื่องลดลงไปเรื่อยๆค่ะ ส่งผลดีต่อการขับเคลื่อนในขณะที่หากเปลี่ยนไปใช้พลังงาน Green Energy นะคะ พลังงานแสงอาทิตย์หรือพลังงานลม พลังงานเหล่านี้จะถูกกักเก็บในแบตเตอรี่เพื่อนำไปใช้ในเครื่องบิน น้ำหนักของแบตเตอรี่จะเป็นปัญหาสำหรับการเดินทางทางอากาศ และแบตเตอรี่จะยังคงมีน้ำหนักเท่าเดิมตลอดการการเดินทาง ไฮโดรเจนสีเขียวสามารถใช้โครงสร้างพื้นฐานเดิมที่มีอยู่ได้ อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ไฮโดรเจนสีเขียวได้รับความสนใจอย่างมากคือมีโครงสร้างพื้นฐานรองรับอยู่แล้ว เนื่องจากการผลิตไฮโดรเจนสีเขียวจะไม่ถูกใช้ในสถานที่ที่ผลิต แต่จะต้องเป็นแรงดันและเคลื่อนย้าย นอกจากนี้เครื่องยนต์สำหรับรถบรรทุกระยะไกลสามารถใช้ไฮโดรเจนได้แม้ในท้ายที่สุดแล้วเครื่องยนต์เหล่านั้นจะถูกแทนที่ด้วยเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนก็ตามนะคะ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของไฮโดรเจนสีเขียวก็คือสามารถผสมลงในก๊าซธรรมชาติได้อีกด้วย ค่ะหลังจากนี้นะคะ renewable energy ค่ะจะเข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างมากเลยนะคะ ในการใช้ไฟฟ้านะคะ หรือว่าพลังงานต่างๆของมนุษย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น solar energy นะคะ hydro energy หรือจะเป็น wind energy ค่ะ ยังไงแล้วเพื่อนๆอย่าลืมประหยัดพลังงานกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ